สวัสดีพี่น้อง เช้ามื้อนี้ก็ว่ามาเกี่ยไก่แต่เช้าครับ แล้วก็มาฮอดนาแล้วพี่น้องก็สิไปยามรอบจักหน่อย ยามรอบที่ใส่ไว้เมื่อวานนี่จักสิถืกบ่ถืก ลองเบิ่งพี่น้อง ก็สิใส่เกิบบูทซะก่อนพี่น้อง มันไปยาก แต่งตัวจักหน่อยกัน ยามรอบ ยามรอบ อึ๊บ มันหนามหลาย ให้เกี่ยไก่แล้วพี่น้อง เกี่ยเป็ดแล้ว ใส่เกิบบูทไป ยามรอบจะเข้ากัน ครับ พาพี่น้องไปยามรอบกัน ไก่กากากินเหี่ยแล้ว เบิ่งรอบกันใส่ไว้ติดบ่ ซื้อรอบมาใหม่เมื่อวานนี่ ซื้อรอบมาเมื่อวานนี่ครับ ลองเบิ่งพี่น้อง ยามมีรอบนี่ละ ปิดนี่ยังไงกัน ครับ ไปพี่น้องย่าง ไปยามรอบ ติดบ่ ปลา คลองน้ำ อึ๊บ น้ำก็มีครับ นี่คาเด้อพี่น้อง ทางยามรอบ ดักปลาไว้นะ ถ้าพอได้ป่นได้แจ่วครับ ปลาม่วงปลาน้ำพี่น้อง ถ้าพอได้แจ่ว บรรยากาศตอนเช้าครับ มันวันเสาร์วันอาทิตย์พี่น้อง <coughs> อากาศแจ่มใสครับ มายามรอบเพิ่น อึ๊บ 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 โอ้ ทางไปยากครับ ทุลักทุลักทุเล มึงรอบกัน ฮึบ ปลาพี่น้อง เก็บปลาแถวนี้ใส่ไว้มันคือบ่ น้ำก็ใกล้สิบกแล้วล่ะ นี่แน่ พี่น้องรอบ นี่รอบ หน้าตารอบเป็นจังซี่ล่ะพี่น้อง ใส่ไป ปึ๊บ มึงมีจักตัวบ่ เด้อพี่น้องเด้อ นี่รอบ ใส่ไว้คือบ่ บ่คือก็บ่ต้องเอา มึงปลาบ่ นี่พี่น้อง เอี่ยนตัวหนึ่ง เห็นเอี่ยนน้อยบ่ <coughs> ล้างน้ำยังไงกัน นี่ครับ หน้าตาได้เอี่ยนตัวหนึ่งพี่น้อง เห็นบ่ เอี่ยนน้อยตัวหนึ่ง ไปยามอีกหลังหนึ่งกัน <coughs> ได้ปลาไหลน้อยตัวหนึ่ง <laughs> เอาไปปล่อยบ่ ปลาไหลน้อย นั่นพี่น้อง นั่น ปลาไหล ได้ปลาไหลตัวหนึ่ง ฮะ เอาไปไว้เป็นหมู่กัน ขังไว้ซะก่อน ได้หลายจั่งต้ม ได้หลายจั่งต้มพี่น้อง รอบสมัยนี้รอบเป็น <coughs> พลาสติกเด้ครับ บ่คือเก่า แต่เก่ามันเป็นไม้เด้ครับ เพิ่นเหลาไม้ไผ่ดีๆ สานถักด้วยเคียสูตรก็มี เคียสูตรแล้วก็จั่ง แต่กี้เพิ่นสานด้วยเคียสูตรเด้พี่น้อง ถัก เหลากลมๆ แล้วถักถักถัก แล้วก็มาเฮ็ดมนๆ สมัยเก่า สมัยนี้เป็นพลาสติกครับนี่ พลาสติกแบบนี้ล่ะ โอ้ย มุนเบิดถ้าเขาก็ได้ ได้หยังบ่น้อ ตัวนี้ได้เอี่ยนตัวน้อยโพด ใหญ่กว่านี้ก็ไคอยู่ เอี่ยนน้อยสิได้ปล่อยล่ะคือ ทีหนึ่งดักไว้นี่ ดักไว้ของเจ้าของอยู่นี่ มันเป็นน้ำมาพี่น้อง ดักไว้นี่บัดนี้ อึ๊บ เอี่ยนน้อยตัวหนึ่งตัวนี้ มีหยังบ่นี่ เฮ็ดไว้ดีปานนี้บ่ถืกบ่ บักหอย จั่งซี้แหละพี่น้อง ปลาก็บ่เข้า สิไปใส่ลุ่มตัวนี้ สิเอาไปใส่ลุ่ม พี่น้องเห็นบ่ ปลาดุก ปลาดุกบักหอย บ่ได้ป่นซ้ำ ป่นน้อยโพด ป่นกะน้อยโพด หน้าตาพี่น้อง บักหอย ตัวนี้ได้เอี่ยน ตัวนี้ได้เอี่ยน บักหอย เนี่ยพี่น้อง มายามพอได้ไปป่น อ่ะ แค่เด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวสิไปพาไปยามรอบใหม่อีก มันไกลโพดก็สิได้พักไว้ซะก่อนครับ หวัดดีครับ